สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงหวยลาวพัฒนาวันที่ 24 เมษายนนะคะ บุญบารมีแม่ฮันนี่ศรีอีสานและบุญบารมีอาแปะลงสีนะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ บุญบารมีแปะลงสี นี่นะคะ บุญบารมีแปะลงสีนะคะ และแม่ฮันนี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้หวยลาวพัฒนานะคะ ก็จะมีเลขแม่ฮันนี่นะคะ เมื่อคืนพัดจับเลขแม่ฮันนี่ก็คือจับได้ แม่ให้มา 1 4 146 นะคะ แม่ให้มา 146 นะคะ แม่ให้มา 146 146 นะคะ ส่วนเลขอึ่งอ่างนะคะ พอดีมันมีอึ่งอ่างอยู่ในห้องน้ำนะคะ พัดก็ลองให้มันจับเลขให้นะคะ อึ่งอ่างก็จับได้เลขใกล้เคียงกับแม่ฮันนี่นะคะ 1 สามารถเป็น 7 ได้ 7 เป็น 1 1 เป็น 7 นะคะ 7 4 6 นี่นะคะ นี่เลขแม่ฮันนี่นะคะ 146 ส่วนเลขที่อึ่งอ่างจับได้ก็คือ 746 นะคะ วันนี้พัดฟันนะคะ ฟัน พัดฟัน 0 นะคะ ฟัน 0 วันนี้ฟัน 0 นะคะ พัดจะให้ไปแค่ 4 หางนะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะ ก็จะให้ไปมี 0 07 074 074 076 072 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ 2 4 6 นะคะ นี่นะคะ ให้ไปแค่ 4 หางนะคะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ วันนี้พัดฟัน 0 นะคะ ก็ฟัน 0 กับ 0 กับ 7 นะคะ ฟัน0กับ7 2ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครจะเจาะจะรูดก็ รูด0รูด7ได้นะคะ ลองดูนะคะ ลองไปเป็นแนวทางดูนะคะ โอเคนะคะ ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆนะคะ ขอให้บุญบารมีแม่ฮันนี่ศรีอีสาน และบุญบารมีของแปะลงสีจงดลบันดาลให้ FC หรือผู้ติดตามมีโชคมีลาภในวันนี้นะคะ ถูกหวยลาวพัฒนา 3 ตัวตรงเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเฮงๆปังๆนะคะ